หลังจากพี่ทองอาบน้ำเสร็จนะครับจะไปขึ้นรถไป อู้ ฮึบ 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 ไป วิ่งไปเลยครับ ดุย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  ฮึบ ตรงนี้ได้ขึ้นรถบ่อยครับไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรเลยครับแค่บอกว่าไปยังวิ่ง มาขึ้นรถเองโดย นี่เลยครับสำหรับพี่ทองของเรานะครับผม วันนี้เราก็เป็นงานช่วยอีกงานหนึ่งนะครับ งานเอาบุญ ช่วงบุญเราก็เอาบุญไว้ก่อนครับ ช่วงนี้บุญกฐินนะครับผมไปช่วยพระอาจารย์ ที่เคยมาช่วยวัดเรา วันนี้เราก็ไปช่วยคืนกับคุณตะเมานะครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อพ่อแม่ซีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้เราก็เดินทางมาร่วมงานบุญกฐินอีกวันหนึ่งนะครับ
ที่ไหนคะ
ที่ วัดสเกน้อยครับ วัดโพตรีศรีวนารามตำบลทุ่งวังของเรานะครับเรามาทุกปีมาช่วยทุกปีนี่ก็เป็นงานช่วยเหมือนเดิม สายบุญสายบุญก็
ไปตามเส้นตามสาย
ต้องไปตามเส้นตามสายครับมีตรงไหนที่กริ้งกรังมาให้ไปช่วยไปได้หมดนะครับผม เราไม่เลือกขอให้ได้บุญกันไม่ว่าเอาบุญไว้ก่อนครับ เผื่อชาติหน้าเกิดมาจะได้ไม่ต้องลำบากอย่างนี้ครับเพื่อจะได้ขึ้นมาบนกองเงินกองทองกับเขาบ้างนะครับผมอยากได้อะไรก็จะได้ครับ อันนี้เรามากันกี่เชือกเดี๋ยวเราไปติดตามดูครับไปติดตามดูเดี๋ยวเราให้ดูโอ้โห วัดนี้เป็นเป็นเป็นวัดใหม่เหมือนกันไม่รู้ว่าตั้งเป็นวัดหรือยังนะครับ
เขามีที่นี่อยู่เขาไม่เหมือนบ้านเราหรอกเพราะว่าเขามีโฉนดแล้ว
อ๋อเขาน่าจะตั้งแล้วดูครับ ทำเหมือนปราสาท ทำเหมือนปราสาทเลยนะครับ
ที่เขามีโฉนด
ทำเหมือนปราสาท โบราณของเมืองบุรีรัมย์ของเรานะครับสวยงามมากดูครับโอ้โหนี่ นี่จะทำเป็น เป็นคล้ายๆโดมหรือว่าเป็น อะไรเรายังไม่รู้นะครับนี่เดี๋ยวต้องไปถามคุณตาเหมา ออกมาแบบแบบใหม่ครับทำแบบใหม่แบบไม่เหมือนใครเลยนะครับ
เหมือนโบราณเหมือนโบราณ
เหมือนโบราณเหมือนของโบราณครับเป็นรูป
เหมือนเหมือนสมัยโขมเหมือนสมัยแตะโกนเลยเนาะ
ครับผม เหมือนสมัยยุคขอมแต่ก่อนครับ มันไม่ชัดเลยนี่
อ้าวจะไม่ไปถ่ายทางนู้น
อ่าโอ้นี่ชัดแล้วครับดู ประมาณนี้ครับดูสวยงามมากครับ มันย้อนแสงครับย้อนแสงก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ ไปดูว่า
ไปทางนู้นดูข้างหน้าดูสิ
ช้างของเรา มากันกี่เชือกวันนี้เดี๋ยวเราไปถาม หัวหน้าทีมของเราคุณตาเมานะครับจะให้ดูนะครับดูข้างบนทำเป็น เขาเรียกอะไร นี่ดูทางนี้ชัดเจนเพราะว่า ทางนี้ไม่ย้อนแสงครับดูชัดเจนสวยงามมากครับ อืม ดู เป็นรูปแบบ ทำคล้ายๆปราสาทของเก่าสมัยโบราณแต่ก่อนนะครับ สุดยอดมากครับสวยงาม มีน่าจะมีที่เดียวขีด เขตในละแวกแถวนี้นะครับ จะมีที่เดียวนะครับผม
นาวาแล้วก็ไปแล้วก็ขึ้นด้วยกลอนนี้ ทำไมต้องขึ้นด้วยกลอนนี้ตลอดครับ
ตอนนี้ช้างของเราก็มากันสามเชือกแล้วครับมีพ่อใหญ่ทองเงินมาเป็นเชือกแรกถึงเชือกแรก
เราจำกลอนอื่นไม่ได้ เป็นกลอนประจำวัดเข้าวัดไปทองซ้ายมือปั๊บเจอเลยอาจารย์อดุลสังหาวาที
ตามด้วยคุณ พ่อใหญ่หนุ่มเสก
ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์อดุลคนแรง
แล้วก็ ทองคำนะครับผม
ใสดีนะน้ำคนแรงเนี่ยแต่งเอาไว้
เอาเด็กน้อยไปอ้างก่อน
แต่งไว้นานแล้ว ท่านเรียนเอกภาษาไทย
อ้าวคิมออม ทำไมไม่แต่งตัวเหมือนอะไรนะลิซ่าน้อยเขานะ
เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ
ไม่ไม่มีชุดครับไม่มีชุด
อ๋อ
ต้องต้องต้องให้แม่แม่เอฟ
ยังไม่มีชุดใช่ไหม
ซีสั่ง
ครับผม
โอ
ทำเป็นลิซ่าน้อย
การ
้
เห็นไหม
พัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคนเพื่อ
เรามีชุดก็เลยแต่งลิซ่าน้อยไม่ได้ครับผม
โอ้
พัฒนา
ไม่ได้หรอกจ้ามันสีดำ
ตะเมาทำไมรัดเข็มขัดแน่นจังหายใจออกไหมนี่
ตะกอนมันได้
เอาตะกอนมันได้ <laughs> วันนี้มีช้างมาร่วมงานกี่เชือกครับ
หกเชือกครับ
หกเชือกมีใครบ้างครับผมนี่
ครับ ก็มีละนี่แหละครับ
เอา เอาแล้วไอ้ลาเฮาหาเรื่องแต่เศร้าแล้วเด้อไอ้ลา
เออ <laughs> มีลานี่แหละครับ
<laughs>
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับผม
แล้วก็ มีพ่อใหญ่ศรีทับไทยทองเงิน คำทอง
เอา
แล้วก็ ชัยมงคลแล้วก็ อะไรนะ พลายแตงบ่
ไม่รู้ครับผม
พลายแตง
อ๋อปลายแตงของไทย
แต่งไทยบ่
พลายแตงไทย
แตงไทยแตงโม
เออ
ชโยโหหิว
ผมไม่ครับ ผมยังเห็นในทองคำครับ
อู้เถอะครับดูดูอยู่ดูดูเลยดู ไปเลย
อันนี้เขาจะสร้างเป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรคุณตะเมานี่
เอ่อใช้ใช้ร่วมเลยทั้งศาลาแล้วก็เป็นโบสถ์ด้วย
หรือว่าเป็นดุม นี่นะครับ โอ้ออกแบบ
คือทำครั้งเดียวได้สองอย่างเลยครับ
อ๋อจบเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ออกมาเป็นแบบแนวใหม่เลยเนาะนี่ครับดู
เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นทรง
แบบ ทรงโบราณเก่าแต่ว่า
ของน่าจะเป็นของขอมหรือของอะไรนี่แหละ
อ๋อจะมาบอกว่าแล้วข้างบนนี่เป็นรูปนั้นเขาเรียกอะไรครับ
เอ่อพรหมครับพระพรหม
อ๋อพระพรหมใช่ไหมครับอ๋อ
อยู่ทางนี้หันมาทางนี้พรหมหนึ่งหน้าถ้าเราล้อมไปสี่รอบเป็นพรหมสี่หน้าครับ
อ๋อเป็นพรหมสีนะ
ครับ
<laughs>
เอ้ยช่วยเลยมุกกลองกี่ติ๊กตอลมา
อ่านี่เดี๋ยวเรารอรอดูอีกทีรอดูตามเรา
จะได้ดอกเดี๋ยวจะได้ ในเอฟซีกินมัน
เราเส้นไหว้ช้างมาครบกันอีกทีนะครับผม วันนี้ว่าจะมีใครบ้างนะครับ
วัดโพสีเราได้ทำบุญ
อ่าตอนนี้ไปดูกับข้าวของน้องคิมออมน้องคิมออมกินอะไรแต่เช้าอย่างนี้
ทอดองค์มหากฐินเป็นกฐินสามัคคี
มะม่วงแต่เช้าเลย
มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะมะม่วงน้ำปลา
โอ้โห
เป็นกฐิน
หวาน
ชอบของเปรี้ยวแต่เช้าเลยนะครับนี่
สามัคคี พี่น้องจะนำอัฐบริขารต่างๆมาก็แห่กับขบวนเลยนะครับ
มีหน้าหุ่นถึงได้สวยหุ่นถึงได้สวยกินอย่างนี้นี่เองครับ น้องคิมออมของเราหุ่นสวยไม่พอครับเสียงดีด้วยเมื่อวานได้ข่าวว่า ได้รางวัลเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
แบ่งลุงบ้างไหมนี่
นำขบวนแห่ได้เลยนะครับทุกๆท่านนะครับ
อ่ะโอ้ย บอกกันเยอะแล้วถามมาแบ่งนี่ทำตาล็อกเล็กล็อกเล็กเลย
พี่น้องที่มาร่วม นะครับนั่งอยู่
กลัวกลัว
ณตรงไหนถ้ามีขบวนแห่ก็แห่มาได้เลยนะครับ
กลัวมีส่วนแบ่งก็ดีครับคือเด็กสมัยทุกวันนี้กล้าแสดงออกว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ของเราก็ใจดีครับ
ท่านมีผ้าไตรจีวร
ใครกล้าแสดงออกก็ โอ้โห
มีอัฐบริขารต่างๆนะครับ
ก็มีค่าขนมมีรางวัลให้ก็ทำให้เด็กๆเก่งครับเก่งพัฒนาขึ้น
จตุปัจจัยเป็นต้นดอกเงิน
ดีมากๆนะครับผม
ทางขบวนแห่ได้เลยนะครับ
นี่คือข้าวเช้าแล้วก็กำลังเตรียมเครื่องเส้นไหว้มาให้แล้วนะครับผมเครื่องเส้นไหว้ของเรา
เดินทางตากนาเตกนานี่กนารับปากเนี่ย
ทางเจ้าภาพก็ได้เตรียมมาแล้ว
โดยตามโมสันโนสัน เตนาหนอ
เดี๋ยวเราดูกับข้าวมีอะไรบ้างยายหน่อย
การแห่ก็พี่น้องเราให้รักษาระยะ
จำผมคิดกันว่ามันเป็น
ครับผมมีข้าวมันไก่
ห่าง ของทางราชการด้วยนะครับ
อันนี้มี
เพื่อเป็น
ก๋วยจั๊บด้วย
หนึ่งเพื่อเป็นระเบียบของทางวัด
มีข้าว ขนมข้าวต้มนี่ของโบราณเก่าแต่ก่อนที่ขาดไม่ได้ในการเส้นไหว้ของ
สองเพื่อเป็นญัตติประเพณีในการทอดกฐิน
ไม่ได้ดอกคนขาด
ประเพณีชาวกวยของเราในพิธีเส้นไหว้
สามก็จะถือ ให้ถือว่าระยะห่างของทางราชการได้สั่งเอาไว้นะครับ
ของพวกเราชาวช้างนะครับผมนี่มีอันนี้มีหัวหมู
ให้ปฏิบัติตามนั้นด้วยนะครับ
อย่างน่ารักครับผมเดี๋ยวเรารอทีมงานมากันให้ครบก่อนนะครับ
เพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศ
ตัวกิโมสัน
ตลอดทั้งเหตุการณ์ไม่ปกติ
ดู
นะครับ
มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะกินมะม่วงน้ำปลาหวาน
ข้าวกับปลา ยายหน่อยหิวแรงแล้วครับจัดก่อนเพื่อนเลย
เสียงดีเหมือนน้องคิมออมค่ะ
อ๋ออยากเสียงดีเหมือนน้องคิมออม
ร้องเพลงไม่เป็นนะคะเสียงไม่รู้เสียงดีหรือไม่ดี
รุ่นนี้มีรุ่นนี้มีแต่เอาเข้าหลังบ้านครับเก็บไว้หลังบ้านนะครับผมรุ่นนี้ <laughs> ไม่กล้าเอามาโชว์นะครับผม <laughs> เดี๋ยววันหลังจะไปฟังคิมออมร้องเพลงอีกครับอืมเก่งมากเลยครับเก่งเก่ง
เออนั่นทำกรรมตรวจประกรรมเลยตรวจมาสุตรวจมามีตรวจมาปลาตรวจมาเต่ามาเลยมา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 เต่ามาเจียงผู้บ้านเจียงผู้น้อยเจียง
ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีเส้น พระครูประกรรมอยู่นะคะ
ตั้งมาสดมาสเรื่องมามามาจ่าทำประกรรมหลวงประกรรมสุขประกรรมเสตั้งจะที่จุดฐานตั้งจะบ้านจะเมืองจะปลาจะเขาจะน้องกองบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นฐานอยู่อาณาจักรบริเวณมองนี้ เดินโยตาเอ้ยโมเป็นพอแล้วกูนะเจ้าเด้อมาดมสมบัติให้ลูกให้หลานเด้อนี่อยู่ตำราสร้างมาซอยกันหลวงตาบันเด้อปกปักรักษาคุ้มครองเด้อแคล้วคลาดปลอดภัย เดินได้ไปไกลสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเด้ออย่ามีแนวขัดอย่ามีแนวขวางเด้อ ทุกไปเทียนจังแล้ว นี่ก็ตัดเรื่องนี้
อ่ะ ไม่มีไฟบอกไม่มีไฟ <laughs> กำลัง ทำ ดอกไม้ธูปเทียนก่อน มันลมมันลมมันลม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกอีก หืม เดี๋ยว เสียบกล้วยจะได้กล้วยกล้วย
สาธุสาธุสาธุเด้อกำกำตัวประกำเนี่ยตัวมาตุ่มตัวมามีตัวมาปลามาแก้วมาหลุยมามามาบาดมามามาเถามาเจียงมาเจียง
นี่ก่อนจะทำอะไรก็ทำพิธีล้างไม้ล้างมือก่อนนะคะ ก่อนจะได้
กำลงเจียงมาตรมมาเตรมามามาตามาตาตั้งเกลียวตั้งเจ้าที่เจ้าทานตั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองตั้งเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องกองเมืองเอ้ยเชิญเด้อจุฬาอูเราเท
กินของหวาน
เราก็ ทำพิธีเซ่นไหว้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เอาพี่ทองลงรถเตรียมตัวแต่งตัว แห่แล้วนะครับผม รถเขาไม่ได้ขี่วิ่งแล้ว
อ้าวก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันกินเดี๋ยวลงจากรถมาเดี๋ยวก็ให้กิน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว
ครับ
ทองคำอยู่นี่ค่ะ
ทองคำครับ
เอาลูกรูปเนี้ย ดอลดอลเฮตะก็อยู่นี่ตะก็อ่านตั้งไปเปรย์อยู่นี่ รูปเนี้ยไปแบบเอ่ยนะ อยู่นี่อยู่นี่เฮ
จ้าจ้า
ไปบัดเด้อ
วัดตรงนี้
เอาตะโคมมาฝากให้ขี่จับถือขี่ช้างแห่นะคะ ของพระอาจารย์วัดนี้ เดี๋ยว ช้างกำลังจะลงจากรถ เดี๋ยวพ่อมาหาลงจากรถแล้วเดี๋ยวจะได้แต่งตัวนะคะ มาลงมาลูกลงมา อ่าลงมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว
ไปลูก
ลงมาละลงมา อ่าลงมาลงมา ลงมา
โอ้ย โอ้ยยังคือยังคุย
<laughs> อ่ะลงมาลูกลงมา อ่า
เอาเอา
พอมาหาก็ลงรถ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไอ้โอ้โหหนัก
หนักอะไร
หนักพระ
<laughs>
ตอนนี้พี่ทองเราก็ทองมามา เวนมานี่มานี่มานี่ลงรถเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวครับสำหรับ
ในช่วงนี้ก็ เตรียมความพร้อม
อ่าเดี๋ยวจะไปไหน
คลิปอ้าว ที่นะ
ทุกท่านนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่เอฟ
ท่านใดที่เดินทางมาที่วัดโพธิ์ศรีตีว่าขอเจริญพรขอบคุณทุกสารทุกกอง
ซี แล้วก็รอติดตามกันคลิปใหม่ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ที่มาร่วมช่วย
โอ้
subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง
กันในการสร้างอุโบสถ
พลายทองคำของเราด้วยนะครับ
ของโบราณ ปีนี้เราจะ
วันนี้ครับทาง
งานพิธีประพิธีที่
มืดมืด อะไรเร็วล่ะ
สวัสดีครับ
โอสถ
สวัสดีครับ
คิดว่าปีนี้ก็ขอเจริญพรทุกท่าน
สวัสดีครับ
ที่เดินทางมาก็